ครับสวัสดีสวัสดีสาวกเกม line rangers นะครับ คลิปนี้พี่ก็จะมาสอนทำบั๊กหมุนรวดเดียวหมดนะครับสำหรับใครที่เก็บไว้เยอะๆแบบไม่มีเวลาหมุนนะแบบรีบนะรีบเกินเออ อันนี้ผมเก็บไปเยอะนะแต่ผมหมุนหมดแล้วเออ ทำบั๊กหมุนจนหมดเลยแล้วก็เก็บใหม่นะครับ เราก็จะมาซ้อมกันนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะเออ นี่ทำเห็นเห็นขาวๆนี่ไหมนี่ ให้ทำมืออย่างนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนี่นี่เลื่อนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ แล้วให้เอามือฝั่งซ้ายกดตรงที่หมุนค้างไว้นะครับ กดกดตรงที่หมุนก่อนนะครับนะ เอ้ยผมก็อธิบายไม่ค่อยเข้าใจเอาไปลองทำดูแล้วกัน กดหมุนแล้วกดหมุนค้างไว้นี่แล้วก็กดกดกดอย่างนี้นะมัน <laughs> อันนี้ไม่ติดนะครับทำไมนะ ลองไปเรื่อยๆนะครับ นี่ให้กดหมุนหมุน เดี๋ยวเดี๋ยวเออหมุนหมุนอย่างนี้นี่เออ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  เฮ้ยทำไมไม่ติดวะ <laughs> แม่งทำไมอีกรอบ เฮ้ย ต้องซ้อมก่อนนะครับนะให้ เราต้องหมุนรัวๆอยู่หน่อยนะเออแล้วกดหมุน เออหมุนหมุนหมุนอย่างนี้เลยนี่เออดูดูมันลดนะครับนะหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆเออเออเออเห็นไหม นี่กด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 อย่างนี้เลย ไอ้ดูข้างบนนะครับไอ้ไอ้อะไรวะไอ้ที่หมุนนะเออ ไอ้หมุนรัวๆไปเลยนะเออเออดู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 ยี่สิบเอ็ดนี่สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าถ้าเราหมุนเร็วเนี่ยมันจะเสร็จไวนะครับนะ แปดเจ็ดหกห้า เออดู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 ผมกดไม่ไวนะ นี่หมดแล้วนี่ ศูนย์นี่ดูดูแต่ผมไปทำ ไอ ดี อื่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่เห็นรางวัลไหมนี่มันหมุนได้นะครับนะ ดูดิผมหมุนแป๊บเดียวหมดนะเดี๋ยวตัดคลิปไปอีก ไอ ดี หนึ่งเลยด้วยกัน ได้ ผมไม่มีวันพลาดหรอกนะพูดเป็นเล่น เดี๋ยวก็ต้องเอา วี โอ ไปเช็คในแอปตัดคลิปอีก เออ นะครับเราก็มาต่อกันเลยนะไอดีหัวหัวกิวเลยด้วยเนี่ย เฮ้ยเกือบสวยแล้ว เฮ้ยติดบั๊กดีกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไมมันหมดวะผมหมุนหมดตอนไหนวะเนี่ย ขออภัยทุกท่านเข้าผิด ไอ ดี นี่อันนี้ผมทำบั๊กเล่นไปแล้วนะโทษทีโทษที เอาละครับ <laughs> เมื่อกี้ขออภัยนะ ทำบั๊กเพลินนะเมื่อวานนี่หมดเลย ไอ ดี นั้นนะมาต่อที่ ไอ ดี นี้กันเลยนะ ดูไอ้ ห้าสิบเก้าเหรียญนะครับผมเก็บใหม่นะ ปกติมันเหลือน้อยกว่านี้อีกเออ เหมือนเดิมนะครับนะไอ้กูอัดคลิปหรือยังนี่ เราก็ซ้อมก่อนนะถ้าคนที่มือไวๆหน่อยจะดีมากเลย เออต้องเป็นจังหวะนะครับ เออหมุน หมุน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 เฮ้ยมันหมุนไม่ได้ว่ะเออหมุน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  กดไอ้กดไอ้มือซ้ายกดไวๆนะครับมันจะไวเกินเออ ผมผมกดไม่ไวขออภัยกันด้วยนะ โอ้โหจนบั๊กไอ้สัตว์เอ้ยบั๊กเลยว่ะ <laughs> เฮียไวเกิน เอาหมุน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 ใหม่หมุนใหม่เออ มือผมมันติดว่ะติดเหงื่อด้วยนี่เอาไวๆเอาไวๆ เมื่อวานนี้ผมทำเองโคตรไวนะ เดี๋ยวเอานิ้วชี้กดเลยเอานิ้วชี้กดเออกดไวๆไวๆเออ ไอ้เฮียบั๊กอีกแล้ว <laughs> เกินไอ้เฮียบั๊ก เออหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก แม่งมันว่ะถ้ามีได้หลายเหรียญแม่งสุดยอดเลย ดีกว่าจะมาหมุนทีละอันทีละอันอะไรก็ไม่รู้เสียเวลานะ คลิปนี้มีได้คลิปเดียวเท่านั้นนะอัดใหม่ไม่ได้แล้ว ขี้เกียจเก็บโอ้โห บั๊ก เออ มาแล้ว นี่เราก็มากดดูตรงนี้เนี่ยเก้าสิบสี่ครั้ง เราก็ต้อง <laughs> เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรมากมายนะครับเดี๋ยว ภารกิจโอ้โหเก้าสิบห้าแม่งอีกทีเดียว โอ้กูจะไปหามาจากไหนเออมันพรุ่งนี้มีอยู่เออ เอาล่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวกดไอ้นี่โซหน่อยดิ จระเข้ทอง ถ้าได้นี่คลิปนี้โคตรดีอ่ะ เอียได้ ทองอลาม อ้าว